นาลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่าน ดร.ปิยบุตร แสงกนกกุลได้ให้เกียรติ เจ้าภาพผู้วายชนได้มากล่าว ความในใจเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.ปิยบุตรครับท่านอาจารย์ครับเชิญครับท่านอาจารย์ครับ อาจารย์อาจจะเพิ่งถ่ายภาพกับอาจารย์นะครับอาจารย์มาทำหน้าที่ <laughs> แต่ตอนนี้ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับตอนนี้ฮะ
ครับ ครับขอบคุณพี่พลศครับ ขออนุญาตเรียกพี่ไผ่นะครับเพราะว่าก็คุ้นเคยกันคุยกันก็จะเรียกแกว่าพี่ไผ่นะครับพี่ไผ่ไม้หนึ่งกกุนทีนะครับก็ ผม รู้จักคุ้นเคยกับพี่ไผ่ไม้หนึ่งกกุนทีนี่ก็คือจากบทกวีนะครับเพิ่งมาเจอกันตัวเป็นๆเนี่ยนะครับก็คือ หลังจากที่แกกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี 54 นะครับตอนนั้นก็คือว่า หลังจากเหตุการณ์ที่ ท่านอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์ถูกทำร้ายนะครับปรากฏว่าพี่ไผ่ไม้หนึ่งก็ เดินทางมาที่คณะนะครับผมก็เจอแกจำแกไม่ได้เพราะว่าแกเปลี่ยนรูปร่างไปเยอะนะครับ พี่ไผ่ไม้หนึ่งนี่มีน้ำจิตน้ำใจมากนะครับในแง่ที่ว่า กังวลเรื่องความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับพอมีข่าวเรื่องการคุกคามการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยแกก็รีบเดินทางมานะครับแล้วก็ เป็นห่วงผมนะครับเป็นห่วงทางกลุ่มพวกผมว่าจะมีใครมา ก่อกวนคุกคามทำร้ายร่างกายต่ออีกหรือไม่นะครับก็แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจของแกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เลย แกกับอาจารย์หวานสุดาก็ตั้งกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลขึ้นมานะครับก็เชิญผมไปพูดที่ปฏิญญาหน้าศาลหลายครั้งนะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักเนี่ยเราเห็นว่า เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รณรงค์กันเรื่องปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะครับก็ได้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น พี่ไผ่ไม้หนึ่งกอกุนทีนะครับนอกจากจะมีบทบาทในทางกวีทางศิลปวัฒนธรรมซึ่ง ผลงานเนี่ยมีมาก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีวิกฤตการณ์การเมืองครั้งนี้แล้วหลายปีและพี่ไผ่ไม้หนึ่งกอกุนทีก็เป็นกวีรายแรกๆที่ไม่ขวยเขินที่จะบอกว่าตัวเองอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยในภาวะที่ทุกคนยังกังวลใจว่าถ้าไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วจะเสียหายจะหมดสภาพความเป็นกลางแต่พี่ไผ่ไม้หนึ่งกอกุนทีนี่เป็นกวีรายแรกที่ออกมาประกาศชัดเจนว่ายืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย นะครับและออกมาคนเดียวนะครับแต่หลังจากนั้นแกก็ไปรณรงค์เชิญชวนพรรคพวกสมัครพรรคพวกที่เป็นวงการนักเขียนต่างให้ออกมาแสดงบทบาทมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับที่แบบไม้หนึ่งกองทีก็เป็นนักกิจกรรมที่จัดนะครับกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิญญาหน้าศาลหรือว่าตอนทำเรื่องหมื่นปลดปล่อย 29 มกราคมรณรงค์เรื่องการปลดปล่อยนักโทษการเมืองและแกก็ยัง เดินสายไปหลายๆจังหวัดในพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อดูแลช่วยเหลือครอบครัวของนักโทษการเมืองต่างๆนะครับ ก็ผมอยากให้เราระลึกถึงนะครับ คุณงามความดีที่พี่ไผ่ไม้หนึ่งกองทีได้เริ่มต้นทำเอาไว้หลายๆเรื่องทั้งในแง่ศิลปวัฒนธรรมและในแง่ของกิจกรรมรณรงค์ทางการเมืองเพื่อ สิทธิมนุษยชนเพื่อให้นักโทษการเมืองได้ออกจากคุกนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ปิยบุตร แสงกนกกุล